ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพามาดู ฝักนะคะ ของ แมวขนแมวเนาะที่เราผสมไปเมื่อคลิปก่อนๆนี้นะคะ ก็ตอนนั้นที่ผสมไปเนาะเนี่ยเนาะใช้ฟอร์เซปผสมนะคะ ฝักเขาก็เริ่มออกมากันแล้วนะคะ อันเนี้ยขนแมวเนาะอันนี้ดอกสีชมพูนะคะ แล้วก็ต้นนี้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ฝักก็เริ่มออกมานะคะ แล้วก็มีอะไรนะขนนกก็มีนี่ค่ะ เริ่ม มาแล้วฝักนี่เนาะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้นี่ นะคะ ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็ค่อยๆ แทงฝักออกมานะคะ นี่ก็ขนนกเหลืองนะคะ พยายามดูนี่อันนี้ด้วยกำลัง เนี่ยค่ะ ติดฝัก เนี่ยเนาะเป็นฝักเขานะคะเนี่ย เห็นไหม นี่ ก็ ติดอยู่นะคะ ที่ผสมด้วยฟอร์เซปไปนะคะ นี่เนาะแล้วก็ เดี๋ยวก็จะคอยดูเรื่อยๆเนาะเขาน่าจะมาอีก อันนี้ก็จะเป็นดอกมาอีกแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะผสม เรื่อยๆอะค่ะ ให้ เนี่ย เพราะว่าเขาก็มีบานออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ดอกไม้ ขนแมวของเรา นี่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตรงที่ผสมเกสรไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ เนาะก็เดี๋ยวรอเขาแก่ แล้วเราก็ค่อยเก็บเขาไปเพาะอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ ขนนกขนแมวนะคะ วันนี้ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ